สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ ยังอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสา และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค ให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ณ วัดโคกสูง บ้านโคกกอก หมู่ที่สอง ตำบลนาผือ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งมอบโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ บ่อน้ำบาดาล เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ตำบลเพน อำเภอเพน จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ส่งมอบโครงการประกอบงานเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง โดยมอบพันธุ์ลูกกบ พันธุ์ลูกปลา และอาหารพร้อมกระชังเลี้ยงกบ ให้กับนายสมบูรณ์โพผาง ณ บ้านกำแพงเพชรหมู่ห้า ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ